ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Sims 3 World Adventure นะ เวอร์ชัน Java ซีรีส์นี้ก็จะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวรอบโลกเนาะ Start Game อันนี้เซฟเก่า เราจะมา New Game กันเนาะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้จะเล่นเป็นผู้หญิง สีผิวแล้วเอาผิวธรรมดาแล้วกัน ทรงผม โอ้โหหัวโลนมาเลย อ่ะ ผมยาว ผมยาว สีผม สีเหลืองเนาะ สีทอง สีทอง เป็นฝรั่ง ที่คาดผม สีนี้ก็ได้อะ สีส้ม เอาเสื้อสีม่วง กางเกงสีนี้แหละ รองเท้าก็ สีขาวแล้วกัน สะอาดดี โอเค next ลักษณะนิสัยเนาะ อันนี้ Earth Explorer นักสำรวจโลก อันที่สอง Traveling Sim นักซิมท่องเที่ยวนี่เหรอ International Moron เป็นชาวต่างชาติที่ปัญญาอ่อน อันสุดท้ายนี่แบบแย่มากอะเหมือนพวกทัวร์จีนบางทัวร์ปะ <laughs> โทษโทษโทษ Friendly Tourist เราจะเอา Earth Explorer แล้วกัน เป็นนักสำรวจเนาะ โอเค next ลักษณะนิสัย conversation เอ้ย conversationalist เป็นนักเจรจา นักช่างพูดเลย sense of humor sense of humor มีอารมณ์ขันเนี่ย easily impress ประทับใจได้ง่าย แล้วก็ friendly เป็นมิตร แล้วก็ active ขยัน โอเค มีแต่ข้อดีทั้งนั้น ชื่อเหรอ ชื่อว่าอะไรดี ดา ชื่ออะไรดี ดาน่าแล้วกัน ดาน่า โอเค นี่เกมเลยจ้ะ Welcome to the Sims 3 World Adventure อ๋อ มันจะสอนวิธีการเล่นเนาะ โนแล้วกัน เราเล่นเป็นแล้ว Your Sim อ๋อ มีโปรโมชั่นเนาะ มีโปรโมชั่นอยู่สนามบิน อ๋อ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่700เดี๋ยวดูค่าสถานะก่อน โอเค สถานะเต็มเนาะ เราจะไปออกไปชมวิวชมเมืองกัน This is the time map You can catch the flight อ๋อ เราสามารถ บินเที่ยวรอบโลกได้ นี่ สถาน อะไรนะ <laughs> Sunset Valley Airport ใน Travel Agency อ๋อนี่ Get Job ได้ อันนี้ Visit เราจะไปสนามบินกัน ไปเจอคนมากหน้าหลายตา เขาบอกว่าเราได้สิทธิ์ไปอียิปต์ฟรีเนาะ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ เมีย มีอา ทักทายอย่างอบอุ่น สวัสดีค่ะ เอาเจ๊คนนี้หัวโล้นมาเชียว <laughs> ใครเอ่ย อ๋อเขาไม่ว่างคุยกับเราแล้วเขาไปแล้ว เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ โอ้ยมีแต่คนออกจาก airport ทั้งนั้น อ๋อไหน อันนี้ที่ซื้อตั๋วไปอเมริกาเนาะ อันนี้ก็ China ไปจีน French ticket French ฝรั่งเศส ส่วนนี้อียิปต์ โอ้โหเราได้มีสิทธิ์เที่ยวอียิปต์ฟรีไว้ทุกคน เดี๋ยวต้องลอง ค่อยสมัครงานแล้วกันเนาะไปเที่ยวอียิปต์ก่อน Congratulations อ๋อ เราชนะ แบบว่าเราเล่นเกมแบบข้างกล่องซีเรียลอะไรเงี้ยแบบมันมีตั๋วฟรีไปอียิปต์ไว้ทุกคน jet lag jet lag เราต้องควบคุมตาให้มันอยู่ตรงนี้ เราจะได้ไม่ jet lag ให้มันอยู่ตรงที่วิวดีๆ อู้ลงมาลงมาลูก ขึ้นไปขึ้นไป โอ้อย่างง่ายเลย น่าไม่ jet lag จ้า คือดีอ่ะ ขอบคุณที่บินไปกับเรา ตอนนี้คุณอยู่ในประเทศอียิปต์ โอเค ซิม AI Simhara Airport ยินดีต้อนรับสู่ AI Simhara Airport Feel free to take a taxi into town ต่อไปเราต้องหาแท็กซี่ นี่นะประเทศที่เราอยู่ Sunset Valley Simon ทักทายหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ เป็นคนรู้จัก เออนี่ไงแท็กซี่ ไปเที่ยวกันดีกว่า เจ๊หัวโล้นคนนี้อีกแล้ว อียิปต์ ไหนดูซิมีอะไรขาย ร้านขายกับข้าวเหรอ อียิปต์ แครอทซีด อ๋อ เขาขายเป็นเมล็ด ซื้อข้าวกินเลย สุรยาเหรอ <laughs> ชื่อไทยจัง สุรยา คนนี้ชื่อ แซเมีย เซเมีย คนนี้เขาถ่ายรูปอะไรอะ ถ่ายรูปต้นมะพร้าวเหรอ อันนี้คือ อ๋อ บอยเฟอร์นิเจอร์ เราจะยังไม่ซื้อเนาะ อะไรเอ่ย ขุดเหมืองเหรอ ลองสิ อ๋อ เราต้อง มันเป็นเกมจับคู่เนาะ เราต้องจับคู่ให้ มันได้คู่ที่เหมือนกัน ไม่ถูก โอ้ เดี๋ยว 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 เอาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะ ตาลายแฮะ นี่ เริ่มหลงแล้วทุกคน จะทันวะเนี่ย น่าจะทันอยู่หรอก นี่ อ่ะ ลงอีกแล้ว คนเรา นี่ ทันเวลาพอดี The skill level อ๋อ มีสกิลด้วย คุณพระ มันเยี่ยมจริงๆ อ๋อ เรา enjoy the trip unfortunately อ๋อ มัน เขาให้เวลาจำกัด เขาให้เวลาทริปนี้จำกัดอ่ะ โอ้ เราต้องได้กลับบ้านแล้ว จะได้เที่ยวนิดเดียวเองเมื่อกี้มันมีร้านหนึ่งเว้ยทุกคน เรายังไม่ไปสำรวจเลย เดี๋ยวเราจะต้องทำงานเก็บตังค์แล้วก็ค่อยไปเนาะ ขั้นแรกเราต้องไปหางานทำก่อน อ่ะ เซฟเกม อันนี้บ้านใคร ไซมอนและลูซี่ อันนี้อะไรนี่ Embassy Museum อันนี้ร้านขายของนำเข้าเนาะ Import Shop อันนี้ไซมอนคาเฟ่ อันนี้เป็น Travel Agency เราจะมาเป็น Travel Agency กัน เพราะว่ามันใกล้บ้านเนาะ Travel Agency 180 บาท เอ้ย 180 ซิมเลียน ต่อวัน ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 บอสเราคืออัญญาเนาะ โอเค อันนี้ใครเอ่ย ไซมอน อ๋อ ไซมอน เนี่ยบ้านคนมี4หลังเองอะ แบบเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่แมปดิ ภาคนี้ อันนี้นาธานและอิมม่า อันนี้อัญญา ไปหาเจ้านายก่อน ไปทักทาย ถึงบ้านมันจะน้อยกว่าภาคอื่นในเวอร์ชัน Java นะ แต่ก็เจอคนมากหน้าหลายตาอยู่ดี เจอคนประเทศอื่นๆอะไรเงี้ย สนุกอยู่นะภาคเนี้ย สวัสดีอัญญา อ๋อ เจ๊เขาจะไปนอนแล้วอ่ะ อ๋อ ตีสองแล้วเหรอ เพิ่งดูเวลา <laughs> ตีสองอะไรแบบ ฟ้าแบบสุดยอด
Mawinchu Chimbak Talaia.
เกมนี้นี่ ไม่มีกลางค่ำกลางคืนเลยนะ
Mawinchu Chimbak Talaia.
เราจะต้อง make friend กับหัวหน้าเข้าไว้
Mawinchu Chimbak Talaia.
<laughs> make friend แล้วกำกวมจริง โอเค เราจะไม่รบกวนเวลานอนของเขากัน เราก็ควรจะกลับบ้านไปนอนได้แล้วเนาะ <laughs> โอเค กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวสถานะ ดูสถานะก่อน กินอิ่ม เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน แล้วค่อยไปนอน ตอนนี้เวลาตีสี่ โอ้โห เราจะตื่นมาทันทำงานปะเนี่ย น่าจะตื่นแหละ โอ้กลัวไม่ตื่นจังวะ เพื่อนต้องตื่นนะเพื่อน งานแรกเลยนะ อย่าไปเลท โอ้โห <laughs> วันแรกก็ไปทำงานสายแล้ว จริงๆ เจ้านายจะไม่ไล่ออกเหรอ โอ้โห ทุกคน กะเวลาผิดจริงๆเนาะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ part แรกก็ได้ตั๋วได้จับรางวัลจากข้างกล่องซีเรียลไปท่องเที่ยวที่อียิปต์ทันที ต่อไปนี้เราก็จะทำงานเก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวให้ทุกประเทศเลยที่มันอยู่ในเกมอ่ะ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบาย